ไปที่ Monster Verse กันบ้างครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมว่าหลายคนอยากรู้ ผมก็อยากรู้ ผมก็ตามมาตลอดครับ อยากจะรู้ว่ามันจะยังไงต่อ Monster Verse เนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าทุกครั้งที่จบหนังสัตว์ยักษ์เนี่ย ไม่ว่าจะตอนจบ Godzilla ตอนจบ Skull Island ตอนจบ King of the Monster ทุกครั้งมันมีการต่อส่งไม้ต่อ เปิดจักรวาลเพื่อเปิดต่อ แต่ว่าตอนจบของคอง Godzilla vs Kong ที่เราเพิ่งจะได้ดูไปเนี่ย ผมว่าพูดได้แล้วเนาะมันไม่ spoil แล้วทุกคนก็ดูกันหมดแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเรื่องของก็อดซิลล่าที่ลงน้ำไป ไม่ว่าจะเรื่องของคองที่กลับไปรักเก่าสู่บ้านเกิดกลับไปอยู่ที่Hollow Earth ใต้พิภพคนก็เข้าใจกันเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวร้ายก็ตายแบบว่าตายตายนะ ไม่เหลือชิ้นดีเลย มันดู landing มากๆครับ มันดูจบมากๆ ทุกคนก็รู้สึกว่ากังวลกับ Monster Verse ว่า เอ๊ะ หรือว่า Legendary จะพอแค่นี้ ในคำว่าพอแค่นี้เนี่ย มันมีอยู่ 2 ประเด็นครับ คือเขาไม่อยากไปต่อละเขาไม่รู้จะไปต่อยังไง หรือ 2 มันหมดสัญญาครับต้นฉบับของ Godzilla มันเป็นของโตโฮ แล้วพอโตโฮจะทำเอง เขาก็ไม่อยากให้ Legendary ทำหรือเปล่า คนก็ตีความกันแบบนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการบอกข่าวกละบอกเล่า 90 อะไรเลยครับ คือฮอลลีวูดปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้ามีหนังภาคต่อจบภาคนี้เขาประกาศทันทีนะครับว่าภาคต่อจะยังไงจะไปกันต่อแบบไหนอะไรแบบเนี้ย แต่ว่า Godzilla vs Kong กับ Monster Verse ดูไม่ก้าวต่อ ดูลังๆรอๆดูแบบดูทีท่ายังไงก็ไม่รู้ครับ แต่หนังมันได้ตังค์ครับ ประเด็นณวันนี้คือ Godzilla vs Kong ขึ้นอันดับหนึ่งหนังทำเงินแห่งปีครับ ในเดือนที่ 4 ของปีนี้ จริงๆ ก็เหลือหนังอีกมากมายแหละครับ ที่จะมาต่อสู้แล้วก็แย่งชิงอันดับหนังทำเงินแห่งปีนะครับ แต่รายได้ที่เขาได้ไประดับนี้เนี่ย ผมว่าเงินเป็นเกินกว่า 200-300 ล้านที่เป็นกำไรเนี่ย ก็น่าจะทำให้ Legendary อยู่เฉยไม่ได้ครับ ทันทีครับที่หนัง Godzilla ขึ้นอันดับหนึ่งหนังทำเงินปี 2021 ก็มีข่าวครับว่า Legendary มีขยับนิดขยับหน่อย เหมือนกับอยากจะไปต่อครับสำหรับหนังชุด Godzilla vs Kong นะครับ ดูหนัง Godzilla vs Kong เนี่ย ประสบความสำเร็จทุนสร้าง 200 ล้านได้เงินไป 400 เกือบ 500 ล้านนะครับ ตอนนี้มีข่าวว่าอดัมวิงการ์ดเนี่ย มีการเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับหนังภาคต่อแล้วครับ ถึงตอนนี้เนี่ยจะยังไม่มีการลงตารางเวลาชัดเจนนะครับว่าไอ้ที่คำว่าต่อเนี่ยมันจะไปต่อตอนไหนแล้วมันจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามมันเป็นสัญญาณดีครับว่า Legendary ไม่หยุดแน่ๆสำหรับ Monster Verse ครับ ไม่หยุดแล้ว Legendary จะไปทางไหน มีข่าวลือแบบนี้ครับ 1. เขาว่ากันว่าอาจจะทำโปรเจกต์ Son of Kong บุตรแห่งคอง จะออกมาเป็นยังไงรอดู หรืออาจจะมีการพัฒนาเรื่องราวของคองไปต่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปีศาจใน Hollow Earth ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Prequel ของคอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่อเนื่องจากณวันนี้ของคองว่าจะเจอกับตัวอะไรต่อไป อะไรก็ตามครับ ทั้งหมดนี้ยืนยันว่า Legendary ไม่หยุดแน่นอนสำหรับ Monster Verse นั่นเป็นข่าวดี แต่อีกครึ่งหนึ่งข่าวร้ายที่อยู่บนข่าวดีนี้ก็คือ คุณได้ยินใช่ไหมครับว่าตามข่าวเนี่ยโปรเจกต์ที่จะอยู่ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่เขาคาดเดากันเอาไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Son of Kong เรื่องของ Hollow Earth เรื่อง prequel ของ Kong อะไรก็ตามทุกอย่างเป็นคองครับ ไม่ได้เอียงมาทางก็อดซิลล่าครับ นั่นเท่ากับว่าสิ่งที่เราเดากันเอาไว้ตั้งแต่ตอน Godzilla vs Kong ฉายเนี่ย มันเป็นไปตามนั้นครับ คือ Legendary ก็คืออเมริกัน อเมริกันก็คือฮอลลีวูดนั่นแหละครับฮอลลีวูดก็คองครับ ไม่ใช่ก็อดซิลล่าถ้า Monster Verse จะไปต่อ แกนหลักของ Monster Verse ยังไงน่าจะเป็นคองครับ ไม่น่าจะเป็นก็อดซิลล่าครับ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราไม่สามารถยืนยันได้ครับว่า ถึงแม้ Legendary บอกว่าไปต่อ แต่ในคำว่า Monster Verse จะไปต่อนั้นเนี่ย มีก็อดซิลล่าอยู่ในนั้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยแม้แต่น้อยครับ กลับมาได้ไหมก็ได้แล้วมั้งก็อดซิลล่าก็อาศัยอยู่บนโลกนี่ครับ วันดีคืนดีก็ลอยน้ำมา ถ้าโตโฮอนุญาตก็จ่ายตังค์ให้เขาก็ลอยน้ำกลับมาได้ แต่จะกลับมาทำอะไร อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าถึงแฟนๆ พี่ก๊อตจะรับไม่ได้ แต่ผมว่าเราต้องสรุปแบบนี้แล้วครับว่า King Kong คือพระเอกของ Monster Verse ครับ ถึงคุณจะรับไม่ได้ก็ตาม ถึงคุณจะไม่ยอมรับก็ตาม หนัง Godzilla vs Kong มันก็บอกแบบนั้นครับ คองโคตรพระเอกเลยก็อตตัวประกอบยอดเยี่ยมที่จะเยี่ยมยังไงก็เป็นตัวประกอบอยู่ดีแหละครับ เขาจะไปต่อกับก็อตหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับอ้าวและนี่คือเรื่องราวของ Godzilla vs Kong ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ยังไม่จบแค่นั้นครับ มีอีกประเด็นหนึ่งที่มีการออกมาเคลียร์กันให้ชัด มันเล่ากันให้มันชัดเจนไปเลย นั่นก็คือเรื่องราวของตัวละครก็อดซิลล่าเหล็กครับ mechagodzilla อันนี้มีประเด็นคุยกันเยอะฮะ คือคุณผู้ฟังสามารถอธิบายต่อมาได้ครับ ผมจะถามเป็นคำถามเหมือนกับที่เขาถามกันในโซเชียลมีเดียก่อน ว่าคุณว่าหลังจากไอเรนซิลิซาวาตาเหลือกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่ควบคุม mechagodzilla ให้มันกลายเป็น mechagodzilla คลั่งแบบนั้น AI มันเพี้ยนขึ้นมาเหรอ AI มันเป็นแบบ Matrix กันเหรอ AI จะยึดโลกอย่างนั้นเหรอ หรือว่าอะไร อะไรทำให้ mechagodzilla กลายเป็นสัตว์คลั่ง คือเรารู้ดีใช่ไหมฮะว่า mechagodzilla ถูกสร้างขึ้นมาโดยเอเปกแล้วคนที่ควบคุม mechagodzilla อยู่คือไอเลนซิลิซาวาเป็นเหมือนขับหุ่นเลยครับ เป็นเหมือนไอแปซิฟิกริมอย่างนั้นน่ะ แล้วพอเลนซิลิซาวาตาเหลือกไปเรียบไฟช็อตปรัดปรัดปรัดนั่นน่ะไอที่บ้าแล้วออกมาสู้กับคองน่ะใครมันคืออะไรเหรอ บางคนก็บอกว่าเป็น AI คลั่งครับ แต่ว่าผู้กำกับเองอดัมวินการ์ดออกมาเฉลยครับ ว่าสิ่งที่ควบคุมอยู่เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นวิญญาณของกิโดล่าที่สิงอยู่ในระบบ AI ของ mechagodzilla ที่สร้างบุคลิกใหม่ให้เกิดขึ้นครับ ใช่ครับ หลายคนเข้าใจถูกแล้วครับ เนื่องจากว่าการเชื่อมต่อ การควบคุมของมนุษย์ เข้าไปควบคุมสมองของ mechagodzilla เนี่ย ต้องควบคุมผ่านการใช้หัวกะโหลกซากของ king ghidorah ฉะนั้นเท่ากับว่าผีกิโดล่าสิงฮะ ฉะนั้นมันควรจะเปลี่ยนการ move นะ มันควรจะงงอะว่าเอ๊ะทำไมกูเหลือหัวเดียววะอะไรแบบเนี้ย ถึงว่ามันแพ้ไม่ชินร่างใหม่นะฮะอ้าวอดัมวินการ์ดจะเป็นคนกุมบังเหียนแล้วก็ดูแลจักรวาลนี้ต่อไปนะครับแต่มันจะออกมาแบบไหนเนี่ยอันนี้รอดูต่อไปก็แล้วกันนะครับ ไปต่ออีกเรื่องฮะทุกคนก็กังวลเรื่องภาคต่อกันละฮะอันนี้ก็น่ากังวลจริงฮะก็อดซิลล่าเนี่ยมันไม่น่ากังวลเพราะว่ามันได้ตังค์แต่ว่าไอ้ Mortal Kombat เนี่ยพูดก็พูดนะฮะน่ากังวลครับของพี่จาพนมเนี่ยอันนั้นไม่น่ากังวลไปละ คิดเอาเรื่องอะไรนะ Monster Hunter ไม่ต้องกังวลละมันถ้าทางลำบากแต่ไอ้ Mortal Kombat เนี่ยมันลูกผีลูกคนครับมันจะดีก็ใช่ไม่ดีก็ไม่เชิงอะไรแบบนี้นะฮะฉะนั้นอนาคตของ Mortal Kombat เนี่ยมันจะยังไงดีมันจะได้ทำไหมถ้ามันจะได้ทำเนี่ย แฟนๆต้องทำยังไงเพราะว่าในรอบหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าแฟนๆหนังหลายคนที่ประทับใจหนังแล้วมันทิ้งท้ายเอาไว้ราวก็จะมีภาคต่อเนี่ยมันค้างไว้หลายเรื่องครับอาริตาก็ไม่จบอะไรนะจอห์นคาร์เตอร์ก็ไม่จบอะไรไดเวอร์เจนก็ไปจบในซีรีส์มีอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยฮะ I am number 4 ก็ไม่จบอะไรล่าสุดถ้าไอ้นี่ Mortal Engine ก็ทำแล้วก็ไม่ได้ทำต่อเยอะไปหมดเลยครับที่กลายเป็นแบบนั้นน่ะฉะนั้น Mortal Kombat เนี่ยมันทิ้งท้ายไว้แบบยังไงก็มีภาคต่อนะครับแต่แฟนๆก็รู้สึกกังวลน่ะว่าเอ๊ะจะได้ต่อจริงไหมหรือว่าฉันต้องไปเช่าบิลบอร์ดที่ดิสนีย์แลนด์เพื่อที่จะบอกว่าเอา Mortal Kombat มาต่อเถอะแบบนั้นอนาคตของ Mortal Kombat เนี่ยอยู่กับใครอันนี้ตัวผู้กำกับนะครับคุณไซมอนแมคคอยนะครับมาให้สัมภาษณ์กับ Variety เกี่ยวกับความเป็นไปได้ของอนาคตภาพยนตร์ Mortal Kombat นะครับแกบอกว่าหนังภาคต่อเนี่ยมันยุ่งยากนิดหน่อยครับเพราะคุณจะไม่สามารถละเลยมันไปได้ทั้งหมดเพราะนั่นมันไม่ใช่ก้าวที่ฉลาดเลยแต่ก็ไม่มีพวกเราคนไหนที่จะพูดถึงมันออกมาครับเราไม่เคยคุยกันในเชิงลึกเกี่ยวกับภาพยนตร์ภาคต่อเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราต้องใส่พลังงานทั้งหมดในการทำหนังเรื่องนี้มันก็เลยพูดได้ว่าถ้าแฟนๆอยากได้ภาคต่ออีกสักเรื่องเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องของสตูดิโอหรือไม่ใช่เรื่องของเราที่จะเป็นคนตัดสินใจครับมันเป็นหน้าที่ของแฟนๆที่จะเป็นคนตัดสินใจหลังจากนั้นพวกเราก็จะต้องการชิ้นส่วนของการเข้ามาร่วมงานกันอีกสัก 2-3 ชิ้นที่พวกเรารู้สึกว่าจะสามารถนำเราไปสู่ในที่ที่มีขุมสมบัติรอเราอยู่ได้แกก็พูดเชิงเปรียบเทียบนะครับคือมันลูกผีลูกคนมากฮะเห็นไหมฮะผู้กำกับยังไม่กล้าออกปากชัดเจนเลยว่าหนังจะไปต่อได้ไหมฉะนั้นณวันนี้เนี่ยไอ้คำว่าแฟนๆคือผู้กำหนดชะตากรรมของ Mortal Kombat ว่าจะมีภาคต่อหรือไม่เนี่ยมันก็คือการประกาศอย่างชัดเจนแล้วครับว่าหนังเรื่องนี้ถ้าได้ตังก็ไปต่อถ้าไม่ได้ตังเจ๊งกระบงไปไม่กำไรสตูดิโอขาดทุนก็คงจะไม่ไปต่อแล้วครับไปแค่นั้นก็พอฉะนั้นอนาคตอยู่ที่รายได้อย่างเดียวนะครับผมได้ยินว่ารายได้ที่อเมริกาเริ่มใช้ได้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วมันมี2แง่ครับถ้ารายได้ดีอยู่ในเกรดที่น่าสนใจ ก็ไปต่อแบบนี้เลย หรือถ้ารายได้มันลูกผีลูกคนแบบยังไงดีว่าเนี่ย มันก็จะเหมือน Mortal Kombat คราวที่แล้วครับ คือไปต่อแต่อยู่ต้องทำให้มันกลายเป็นหนังราคาถูกลงมานะ ปรับย่อทุกอย่างให้มันถูกลงมานะ ซึ่งจะออกมาแบบนั้นจริงหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับณวันนี้รายได้ Mortal Kombat เนี่ยก็ยังฉิวเฉียดอยู่นะครับลุ้นกันต่อฮะลุ้นกันต่อครับ บ้านเราคงกระดิกยากแล้วล่ะฮะแต่บ้านเรารายได้ดีนะ บ้านเรารายได้ดี ตัวผมเองผมอยากให้ไปต่อนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้ผมพูดได้เลยนะฮะ เพราะว่าหลายคนที่เป็นแฟน Mortal Kombat เนี่ยดูแล้ว เพราะว่าผมยังไม่ได้ดูทัวร์นาเมนต์เลยครับ คือในหนังตั้งแต่ตัวอย่างเนี่ยโปรโมทแหลกเลยครับว่าทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์อายุเป็นร้อยเป็นพันปี100 ปีมีทีเราจะมาสู่ทัวร์นาเมนต์ในปีนี้ทัวร์นาเมนต์ทัวร์พูดอย่างเงี้ยตลอดเวลา แต่พอถึงในหนังเนี่ยประทานโทษนะครับไม่มีทัวร์นาเมนต์เฉยเลย โดยเฉพาะไอ้ชางจุงเนี่ยมันเป็นอะไรมันจะขัดขวางทัวร์นาเมนต์ตลอดเวลา จนไม่เกิดทัวร์นาเมนต์ที่เป็นทัวร์นาเมนต์ Mortal Kombat จริง ๆ ขึ้นนะครับ เป็นเรื่องน่าหงุดหงิดมากครับ ผมอยากเห็นทัวร์นาเมนต์นั้น ผมก็เลยคิดว่ามันควรจะมีภาคต่อได้นะสำหรับ Mortal Kombat เนี่ยซึ่งไอ้ประเด็นเรื่องทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมเองผมไม่ใช่คนเดียวครับ ที่รู้สึกว่าทำไมมันไม่มีทัวร์นาเมนต์วะ ฝรั่งก็เป็นครับ คนดูหลายๆ คนก็เป็นครับ เป็นกันจนผู้กำกับต้องออกมาอธิบายครับว่าภาพยนตร์เรื่องแรกเนี่ยมันควรจะเป็นการวางรากฐานครับ เป็นรากฐานของเรื่องราวทั้งหมด แกก็เลยบอกว่าแกก็เลยวางแผนเอาไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยในหัวของผมเอง ผมมองว่าภาคแรกมันน่าจะเป็นการเตรียมตัวสู่ทัวร์นาเมนต์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในภาคที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของทัวร์นาเมนต์ ภาค 3 ก็จะเป็นเรื่องราวหลังจากทัวร์นาเมนต์ เพราะอย่างนั้นไอเดียมันก็เลยกลายเป็นว่าหนังกลายเป็นก่อนทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์และหลังทัวร์นาเมนต์นี่ผมกะจะวางเมล็ดพันธุ์ไว้เพื่อทัวร์นาเมนต์ในภาคต่อไปนะครับ นี่แหละครับ หนัง Mortal Kombat ภาคแรก คือต่อให้ผู้กำกับ อันนี้เป็นการแสดงความแบบความไม่มั่นใจสุดโต่งนะฮะ ของการทำหนังภาคต่อ เพราะว่าในขณะที่พูดถึงทัวร์นาเมนต์แกกล่าวอ้างว่าหนังต้องแบ่งเป็น 3 ภาค เพื่อที่จะให้มีก่อนทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์และหลังทัวร์นาเมนต์แต่ในการสัมภาษณ์เรื่องของภาคต่อ แกกลับบอกว่าเราทุ่มพลังลงแค่ภาคนี้ภาคเดียวก่อนครับ ภาคหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าอยากให้มีก็ดูกันเยอะๆสิครับ มันแย้งกันนะฮะ มันย้อนแย้งกันอยู่พอสมควรนะครับ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ผมว่ายืนยันได้ว่า Mortal Kombat จริง ๆ แล้วสตูดิโอกะจะไปต่อ เพราะว่าอะไรโจทาสลิมครับ นักแสดงที่รับบทซับซีโร่ในเรื่อง แกเป็นคนออกมาให้สัมภาษณ์ครับ ว่าแกเซ็นสัญญากับ Warner Brother เอาไว้อีก 4 ตอนในการรับบทเป็นปีหานหรือว่าซับซีโร่ซึ่งนั่นก็หมายความว่า Warner Brother กับทีมสร้างเขาวางแผนกันอยากจะทำหนังเรื่องนี้ออกมาเป็น 5 ภาคครับ My God มีอยู่ 2-3 อย่างแล้วครับตอนนี้ไปต่อได้ถ้าแฟนอยากให้ไปต่อ จริงๆ วางไว้ 3 ภาคคือก่อนทัวร์นาเมนต์ทัวร์นาเมนต์และหลังทัวร์นาเมนต์หรือจริงๆ แล้วมี 5 ภาค เอาเป็นว่าไม่ต้อง 3 ไม่ต้อง 5หรอกครับ เอาภาคหน้าให้รอดก่อน ให้มันมีภาคหน้าก่อนนะ ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน Mortal Kombat เป็นตัวอย่างที่ดีครับ คล้ายๆกับตอนเราดู Power Ranger คืออย่ากักงานเอาไว้ทำภาคต่อมากจนเกินไป เพราะถ้างะกักงานอันนู้นก็จะคุยในภาคต่ออันนี้ก็จะเล่าในภาคต่ออันนี้จะเป็นทีเด็ดในภาคหน้าประทานโทษนะครับมันอาจจะทำให้คนดูส่วนหนึ่งรู้สึกว่าแล้วภาคนี้ ไม่มีอะไรเด็ดเลยเหรอทุกอย่างลูกชิ้นกักไว้กินภาคหน้าหมดเลยเหรอมึงปล่อยลูกชิ้นมาสักเม็ดสองเม็ดก็ได้นะภาคเนี่ยไอโกโร่สี่แขนเป็นเหมือนเดิมเลยครับไม่ดีขึ้นเลยฮะ Prince Goro เนี่ยนั่นเลยทำให้ผมรู้สึกว่าไม่แปลกใจหรอกครับที่แฟนๆบางกลุ่มบางคนจะรู้สึกผิดหวังกับ Mortal Kombat นะครับแต่อย่างไรก็ตามเราหวังละครับคืออย่างน้อย production มันทำออกมาใช้ได้แหละถ้ามันได้ไปต่อเขาน่าจะลงตัวกับมันมากกว่านี้ฮะเขาน่าจะเข้าใจกับมันมากกว่านี้แล้วก็มันจะออกมาเป็นภาคต่อที่ผมมั่นใจว่ามันจะต้องดีกว่าภาคหนึ่งแน่นอนครับ